ณห้องรับประทานอาหารของตระกูลซู คุณแม่เคยบอกหนูว่า ลูกเดือยก็คือลูกเดือยชนิดหนึ่งเมื่อปอกเปลือกก็เรียกว่าลูกเดือย ดังนั้นหนูมีความอดทนมาตั้งแต่เนิ่นๆและปรับตัวได้ ซึ่งเป็นสาเหตุที่คุณแม่ตั้งชื่อให้หนูว่าฟู่เป่า ชื่อฟู่เป่านี่มันก็ดีจริงๆเลยนะ แต่ว่าแม่ของหลานมีชื่อว่าซูจินหยี แล้วฟู่เป่าอยากจะมีนามสกุลซูด้วยดีหรือเปล่าล่ะ สกุลซูก็คือนามสกุลของคุณแม่ ดีจังเลยค่ะ สกุลซูอย่างนั้นเหรอ ซูฟู่เป่า แล้วทำไมถึงไม่ชื่อว่าซูฟู่ล่ะ ไม่เอาไม่เอา ฟังเหมือนชื่อของคุณลุงเลยล่ะ เอาน่า ตอนนี้เรื่องชื่อไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอก เดี๋ยวค่อยคิดดูใหม่ก็ได้นะในช่วงนี้ ว่าแต่ว่าฟู่เปา ปีนี้เธออายุ3 ขวบครึ่งใช่หรือเปล่า อย่างนั้นเหรอคะ แม่บอกว่าฟู่เป่าเกิดวันที่ 3 มีนาคมนะคะ 3 มีนาคมอย่างนั้นเหรอ นั่นไม่ใช่ว่าอีก1 สัปดาห์อย่างนั้นเหรอนี่ ถ้าอย่างนั้นอีกแป๊บเดียวฟู่เป่าก็จะอายุ4 ขวบแล้วสินะ ฟู่เป่าอยากจัดงานเลี้ยงวันเกิดและซื้อเค้กก้อนใหญ่ๆ แบบนี้ดีหรือเปล่าล่ะ เค้กก้อนใหญ่ๆอย่างนั้นเหรอคะ ดีจังเลยฟู่เป่าเองก็กินเค้กชิ้นใหญ่ได้เหมือนกัน ไม่ หนูไม่อยากกินเค้กกับฟู่เป่า ตอนนี้ทุกคนไม่สนใจหนูเลยฮะเฮ้ย เอาอีกแล้วสินะ เด็กๆมีความอ่อนไหวอยู่แล้ว แต่พวกเขาก็เลือกที่จะเมินเฉย หันหานของฉัน พวกเขานี่ช่างเย็นชาจริงๆ หันหานไม่เป็นไรนะลูก ยังไงแม่ก็อยู่ข้างลูกเนอะดีหรือเปล่าล่ะ ไม่ ยังไงหนูก็ไม่ให้ฟู่เป่าตามพวกเราไปกินข้าวด้วยหรอก หนูไม่ต้องการน้องสาว ใครสั่งสอนให้เธอโยนชามอาหารลงบนโต๊ะใหญ่กันนี่ เฮ้ย เราเออ นี่นายสั่งสอนลูกของนายเป็นเด็กอย่างนี้หรือยังไง ถ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน นี่ ไม่นะ ไม่ นี่ซูจือหลิน คุณกำลังทำอะไรของคุณอยู่นะจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยหรือยังไง หันหายเป็นลูกของคุณนะณห้องของหันหานแกดูเอาก็แล้วกันนะ ฉันจะพูดเฉยๆ แกฟังเอาก็พอ ในอดีตมีผู้หญิงเพียงคนเดียวในตระกูลซูซึ่งก็คือหันหาน ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เธอก็ถูกตามใจเหมือนกับเจ้าหญิงตัวน้อย แต่ว่าตอนนี้มีสาวน้อยคนหนึ่งมาอยู่ที่นี่เพิ่มอีกหนึ่งคน พวกเขาก็ไม่ตามใจหันหานอีกต่อไป แม่คะ อย่าพูดแบบนี้เลยนะทำไมฉันจะพูดไม่ได้กัน ไม่รู้ได้ยังไงว่าตอนที่เด็กนั่นอยู่ที่หนานเฉิงเธอผลักแม่เลี้ยงลงไปที่ชั้นล่างด้วยมือของเธอเอง แล้วแม่เลี้ยงคนนั้นก็แท้งเนี่ยแม่กำลังพูดอะไรไร้สาระคะ แม้ว่าพวกเหล่าลุงของเธอจะปกป้องเธอก็ตาม แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเธอทำผิดพลาดครั้งใหญ่ และสุดท้ายพวกเขาก็ปล่อยให้ตระกูลหลินล้มละลาย ทำไมเธอถึงไม่เชื่อฉันล่ะ เดี๋ยวฉันจะส่งให้เธอดูก็แล้วกันนะ ฉันจะขอตัววางสายก่อน พระเจ้า นี่มันอะไรกันนะทำไมถึงได้ชั่วร้ายขนาดนี้ ครอบครัวตระกูลซูนำเด็กแบบนี้กลับมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย1 สัปดาห์ต่อมา ในวันเกิดของฟู่เป่า โชคดีจริงๆเลยนะที่มาทันเนี่ย หรือว่านั่นก็คือสาวน้อยในกรงทองของตระกูลซูนะ เป็นสาวน้อยที่สวยมากจริงๆ ซูอี้เฉินท่านประธาน ถึงขั้นมาอุ้มเธอด้วยตัวเอง เธอคงได้รับความโปรดปรานมากจริงๆนั่นเนี่ย นั่นมันไม่ใช่กระโปรงยี่ห้อ GYFY หรือเปล่า นั่นน่ะเป็นรุ่น limited เชียวนะ ได้ยินว่าในจีนผลิตแค่ตัวเดียว ถ้าหากไม่ใช่เพราะฟู่เป่าแล้วก็ กระโปรงตัวนี้ก็ต้องเป็นของหันหาน แม่คะ หนูเองก็อยากได้ชุดนั้นเหมือนกันนะ หันหานเชื่อฟังแม่ก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะซื้อให้ลูกทีหลังนะ หนูไม่ต้องการ หนูแค่อยากได้ตอนนี้ คุณยายเองก็บอกแล้วไม่ใช่หรือยังไงคะว่ามันควรที่จะเป็นของหนูนะ แต่ว่า ฮะ ถ้าหากว่าคุณแม่ไม่ให้หรอกก็ หนูจะไปคว้ามันมาเอาเอง โดยเดี๋ยวก่อนสิลูกหันหาน เค้กน่ากินจังเลยล่ะ พี่ชายคะ ให้พี่ค่ะ ฉันไม่กิน เอาละถ้าพี่ไม่กินถ้าอย่างนั้นฟู่เป่ากินแล้วนะ เฮ้ยเด็กคนนี้เนี่ยนะ มาเถอะ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ อาจารย์จะสอนบทเรียนให้เธอเองแล้วกันนะ นางเด็กผีน่ารำคาญ เอาชุดของเธอ มาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่เป็นของขวัญที่คุณลุงใหญ่ให้กับหนูนะคะ มันเป็นของฉัน ฉันบอกแล้วไงว่าเป็นของฉัน นี่คือชุดกระโปรงของฟู่เป่านะ ฟู่เป่าไม่ให้พี่หรอก หน่อยนางเด็กนี่กล้าดียังไงมาตบหน้าฉัน นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย นี่เธอไม่เป็นไรใช่หรือเปล่าล่ะ ลูกสาวตัวน้อยสองคนของตระกูลซูทะเลาะกันได้ยังไงล่ะเนี่ย ทำไมเธอถึงกล้ามาตีพี่สาวกันล่ะเนี่ย เป็นพี่สาวที่ตีหนูก่อนนะคะไร้สาวละ พี่สาวของเธอจะไปทำร้ายเธอก่อนได้ยังไงล่ะ คุณป้าสะพ้ายครับ เป็นเรื่องจริงนะครับที่หันหานเป็นคนทำร้ายเธอก่อน ถ้าหากไม่เชื่อลองถามคนอื่นดูสิครับ ไม่นะฟู่เป่าเป็นคนทำร้ายหนูก่อน แถมเธอยังเป็นคนแย่งชุดกระโปรงของหนูอีกด้วย ฟู่เป่า เธอเป็นเด็กสารเลว สรุปแล้วฟู่เป่าใส่ชุดกระโปรงของหันหานอย่างนั้นเหรอเนี่ย ทันทีที่เด็กคนนี้กลับมาบ้านตระกูลซู ก็คว้าชุดกระโปรงของพี่สาว เฮ้ย แบบนี้นี่มันจริง ๆ เลยนะ เสี่ยเอ๋อมานี่สิ บอกสิว่าใครเป็นคนลงมือก่อน ฉันสั่งสอนเธอก็แล้วกันนะที่เมื่อครู่นี้เธอไม่สนใจฉัน ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นฟู่เป่าที่ทำร้ายหันหานก่อนทำไมถึงได้พูดโกหกอีกล่ะ คุณชายน้อยซูครับ อย่าทำให้เสือเอ๋อตกใจสิครับ เธอก็แค่พูดความจริงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ใช่แล้วค่ะ ถ้าหากว่าฟู่เป่าทำแบบนี้ต่อไป เธอจะนิสัยเสียเอาได้นะคะ หนูไม่ผิดสักหน่อยนะพวกเขาต่างหากที่โกหก คุณลุงใหญ่ซื้อชุดนี้ให้หนู และพี่หันหานก็เป็นคนมาทำร้ายหนูก่อนนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าฟู่เป่าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ทำไมผู้ใหญ่ถึงชอบบอกว่าเป็นความผิดของฟู่เป่า โลกของผู้ใหญ่แตกต่างจากโลกของเด็กอย่างนั้นเหรอ พอได้แล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าเธอเป็นคนทำร้ายคนอื่นก่อนยังจะกล้ามาพูดอะไรอีกนะ ว่าแต่ว่าที่เธอพูดแบบนี้ บอกว่าฟู่เป่าทำร้ายคนอื่นก่อน เห็นด้วยตาของตัวเองอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เชื่อว่าฟู่เป่าที่เป็นเด็กดีขนาดนี้จะทำอะไรแบบนั้นหรอก คุณพ่อ พี่ใหญ่ คุณตา คุณลุง พ่อคะ พ่อต้องประกาศความจริงนะคะ หันหานเนี่ยถึงแม้เธออาจจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจแต่ว่าเธอไม่เคยทำร้ายใครนะคะ เธอทำร้ายคนอื่นก่อนหรือไม่ เธอเองก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอ หนูจะรู้อะไรล่ะคะ หนูก็แค่รู้ว่าหลังจากที่ฟู่เป่ามาทุกคนก็มุ่งเป้าไปที่หันหาน หันหานทำอะไรผิดคะ คุณลุงครับ ไปเอาภาพกล้องวงจรปิดมาฉายให้ทุกคนในสวนได้เห็นกันดีกว่านะครับ ครับผม นี่เขาต้องการให้คนอื่นดูว่าหันหานทำความผิดจริงอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ไม่ได้ละ